การนิคมอุตสาหกรรมไม่ใช่แค่ทำ landlord แต่เราจะเป็นการดีไซน์อุตสาหกรรม ก็จะทำตัวเองเป็นแพลตฟอร์มให้ได้ เป็นที่พึ่ง เป็นที่เร็วสะดวกเข้าถึงง่าย ซึ่งอันนี้คือจุดสำคัญนะครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเศรษฐกิจโลกรวมถึงเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนจากความกดดันมาตรการภาษีของสหรัฐ รวมถึงการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดการแข่งขันทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดด ประกอบกับขีดความสามารถในการแข่งขันของเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่มีอัตราการเติบโตของเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถือเป็นความท้าทายไม่น้อย นอกจากนี้ยังมีแรงกดดันจากมาตรการสิ่งแวดล้อม เช่น Carbon Border Adjustment Mechanism หรือมาตรการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดน ที่อนาคตจะส่งผลให้ผู้ผลิตสินค้าเพื่อส่งออก ต้องผลิตสินค้าให้เป็นไปตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อมของสหภาพยุโรป ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างแต้มต่อด้านการแข่งขันของประเทศในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เพื่ออำนวยความสะดวกนักลงทุนต่างชาติ หน่วยงานที่มีส่วนในการขับเคลื่อนเชิงกลยุทธ์จำเป็นต้องปรับการทำงานอย่างรวดเร็วและยืดหยุ่น การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.หน่วยงานภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรม มีหน้าที่หลักในการพัฒนาและจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจไทย In-Depth Talk ในตอนนี้ได้มีโอกาสรับฟังวิสัยทัศน์และบทบาทของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ภายใต้การดำเนินงานของคุณสุเมธตั้งประเสริฐ ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เราก็มีเรื่องสำคัญสำคัญที่ต้องสอดคล้องกับตัวกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ก็ต้องอยู่ใต้คอนเซปต์ของสะอาด สะดวก โปร่งใส ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็โดยท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถขับเคลื่อน สามารถออกแบบอุตสาหกรรมไทยเนี่ยให้ตอบคล้องกับอุตสาหกรรมโลกบนความรับผิดชอบต่อสังคมไทย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ และนอกจากนโยบายของท่านรัฐมนตรีแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีนโยบายของกรรมการการนิคมอุตสาหกรรม โดยท่านประธานยุทธศักดิ์สุภสรนะครับ เนื่องจากการนิคมอุตสาหกรรมเป็นรัฐวิสาหกิจ เราต้องเดินโดยบอร์ดนะครับ โดยกรรมการ ทีนี้ในขั้นกรรมการก็มีนโยบายเรื่องของการที่เราให้เรายั่งยืนอย่างแท้จริง เราอุตสาหกรรมเราที่ผ่านมาอย่างที่โจทย์ของท่านรัฐมนตรีเนี่ย ท่านเป้าหมายจริงๆคือต้องการให้คนไทยยืนอยู่บนฐานประเทศไทยที่ดี ไม่ถูกคนอื่นเอาเปรียบ และส่งเสริมธุรกิจไทยให้ไปสู่ความยั่งยืน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็สอดคล้องกับนโยบายของท่านกรรมการการนิคมอุตสาหกรรมนะครับ แล้วการที่ ทั้งสองอันนี้ตรงกันปุ๊บมันก็ง่ายต่อการดีไซน์ของผม ในการที่จะเข้ามาทำสิ่งต่อไปนะครับ
โดยวิสัยทัศน์ของคุณสุเมธมองว่ากนอ.ต้องยกระดับจากผู้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สู่กลไกเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ ด้วยการขับเคลื่อนผ่านการใช้ข้อมูล ความร่วมมือเชิงระบบ เทคโนโลยีที่ยืดหยุ่น IEAT RAPID แพลตฟอร์มเร่งขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยอย่างยั่งยืน
ทีนี้อย่างแรกคงต้องเรียกว่าแพลตฟอร์ม อย่างแรกผมว่า main idea เรียกว่าหนึ่งแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มที่เร่ง อุตสาหกรรมไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน คำว่าแพลตฟอร์มเนี่ยทั่วไปอยู่ในเรื่องของ programming แพลต programming platform แพลตฟอร์มของการใช้ mobile platform แล้วก็แล้วแต่ มันคือความสะดวกสบาย มันคือการที่เอาหลายๆตัวมารวมกันเพื่อให้เกิด สิ่งที่เป็นพฤติกรรมใหม่ๆแล้วในพฤติกรรมนั้นก็มีห่วงโซ่อุปทานที่เพียงพอต่อการที่ทำให้ สิ่งที่เราจะใช้นั้นน่ะ สามารถทำได้ครบวงจรและสะดวกสบาย นะครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับการนิคมอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ย ผมว่าจริงๆแล้วนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าท่านนึกถึงคนที่เดินเข้ามาประเทศไทย มันไม่ยากเลยที่จะทำให้นิคมไปได้เพราะว่าคนดีมาเราดีภาพลักษณ์ประเทศไทยดีประเทศไทยยังมีจุดแข็งเรื่องชีวิตเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องความสบาย มีอากาศที่ดีแล้วก็มีน้ำมีไฟ นะครับ เป็น destination ที่ดีในการลงทุนและใช้ชีวิตถ้าลองคิดดูกลับมาว่า ถ้าเรามีแพลตฟอร์มที่ทำให้ทุกอย่างนี้อำนวยความสะดวกกับนักลงทุนเดินเข้ามา แล้วแพลตฟอร์มนี้เป็นตัวเชื่อมกับอุตสาหกรรมไทยล่ะ เป็นตัวเชื่อมกับหน่วยงานต่างๆที่คุณจะต้องวิ่งหาและคุณบางทีก็โดนหลอกบางทีก็โดน เอาเปรียบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะหมดไปถ้า การนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถที่จะสร้างแพลตฟอร์มเหล่านี้เพื่อให้เกิดความสะดวกสะอาดและโปร่งใส ต่อ การบริการลูกค้าเราได้ stakeholder เราไม่ใช่แค่ ลูกค้าที่เดินเข้ามาแต่รวมถึงผู้พัฒนา ผู้รวมถึง ผู้ประกอบการที่อยู่ในนิคมซึ่งสิ่งเหล่านั้นเน่ยเป็นการทำ ธุรกิจแบบระยะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีแพลตฟอร์มที่จะรองรับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแล้วหลังจากนี้ไปการนิคมอุตสาหกรรมก็จะทำตัวเองเป็นแพลตฟอร์มให้ได้เป็นที่พึ่งเร็วสะดวกเข้าถึงง่าย ซึ่งอันนี้คือจุดสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยยึดหลักของคำว่ารวดเร็วก็คือ rapid นะครับว่าถ้าเราจะผลักดันองค์กรเนี่ยให้ไป สู่อุตสาหกรรมเป็นแพลตฟอร์มได้เราต้องรวดเร็ว แพลตฟอร์มมีไว้รวดเร็วนะครับ ทำให้ทุกอย่างมันจากความยุ่งยากมันเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมี แท่งของ การรองรับเนี่ยหลายแท่งนะครับ R เนี่ยก็เป็นเรื่องของ regulatory sandbox นะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยเรามีกฎหมายเยอะมาก จะทำยังไงให้กฎหมายเหล่านี้ ง่ายขึ้น กฎหมายเหล่านี้จะลองทดสอบไหมไม่ต้องทดสอบทั้งประเทศหรอก ใช้การนิคมอุตสาหกรรมใช้พื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นที่ทดสอบ sandbox เพื่อให้มันเร็วขึ้นไหม ที่ผ่านมาเรามีกฎหมาย sandbox ในอว ในกระทรวงอุดมศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม เราจะลองเอาสิ่งเหล่านี้มา implement กับกฎหมาย ที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมไหมอันนี้ก็เป็นบททดสอบแรกที่ผม อยากทดสอบคือในพรบ sandbox เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถละเว้นเรื่องบางเรื่องได้กฎหมายบางเรื่องได้ถ้าอยู่ในพื้นที่และอาณาเขตที่ที่เราเป็นการทดสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีพรบแล้วจะลองใช้ไหม อันนี้คือสิ่งที่อยากลองทำเพราะว่าเรามีอุปสรรคนักลงทุนคือความช้าคือความยุ่งยากของกฎหมายความซับซ้อนกันของใบอนุญาต ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราทดสอบได้เราสามารถที่จะสร้าง sandbox ของตัวเองได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยาก deploy เรื่องของ การทำให้เร็วโดยการแก้เรื่องแรกคือแก้แก้เรื่องทำให้กฎหมายมันง่ายขึ้น และเป็น sandbox เชิงพื้นที่ แก้กฎหมายระยะยาว แก้ระเบียบระยะยาว ซึ่งอันนี้ถ้าไม่เริ่มไม่เริ่มทำเพื่อมันไปได้พอคนเห็นว่ามันไปได้ ซึ่งเราสามารถแก้ได้แล้วก็เพื่อประโยชน์ผู้ประกอบการสูงสุด นะครับแล้วก็ประโยชน์ของสังคมไทยที่ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้เพราะว่าผมก็ได้ยินมา คำหนึ่งก็คือว่าระหว่าง อดตายก่อน กับสิ่งแวดล้อมตายก่อนมันก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้อง balance คือจะทำยังไงให้ภาคอุตสาหกรรมและภาคสังคมอยู่ด้วยกันด้วยความรับผิดชอบต่อกัน ซึ่งอันเนี้ยเราต้องเราต้องใช้กฎหมายที่ดีแล้วก็มีการจัดการที่เป็นระบบ คือในการพัฒนาเนี่ย แต่ก่อนการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเราเราตั้งนิคมเนอะเราก็ต้องสร้างเขาเรียกว่า facility อำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกเราก็จะเป็นประกอบด้วยเขื่อน เรื่องที่บำบัดน้ำ ที่ส่วนกลางอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แต่ถามว่าโลกมันเปลี่ยนไป โลกมันเปลี่ยนไปคือหลังจากนี้ไฟก็ต้องไฟสะอาด น้ำก็ต้องเป็นน้ำที่ reuse รูปแบบ green ต้นไม้ต้องเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วไม่พอประเทศไทยต้องการการส่งเสริมระหว่าง เอส เอ็ม อี กับภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อย่าง multinational company บริษัทต่างประเทศขนาดใหญ่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องถูกลิงก์กันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราสร้าง infrastructure ใหม่คือเราสร้างแพลตฟอร์มตั้งแต่การใช้ Go Green อนาคตเรารู้อยู่แล้วว่า เกิดการ tax tariff เรื่องของสิ่งแวดล้อมเราจะสร้าง infrastructure เหล่านี้ขึ้นมาเป็นแพลตขึ้นมาเป็นกล่อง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 เพื่อจะรองรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตยังไง อันนี้คือสิ่งที่ต้องดีไซน์ ครับเรียกว่าผมเรียก Green Facility หรือเป็น Facility แบบ Advanced ก็ได้ ซึ่งหลังจากนี้มาก็จะมีเต็มไปหมด เพราะเทรนด์มันมา คือการอำนวยความสะดวกลูกค้าเราเนี่ยสำคัญสุด เราต้องมองให้ออกว่าลูกค้าเราต้องการอะไร แล้วกำลังจะโดนอะไร เพราะฉะนั้นการนิคมอุตสาหกรรมต้องทำตัวเหมือนเป็นลูกค้า แล้วก็ต้องคิดตัวเองว่าจะทำยังไงให้ ธุรกิจเขาเดินต่อได้ ไม่ใช่แค่ว่าธุรกิจเขาเช่าเราอยู่ แต่ถ้าเรามองเขาเป็นแบบเราเราคือนั่งแทนเขาเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกได้มากขึ้นว่าเขากำลังจะแย่หรือเขากำลังจะดี ดีด้วยเหตุผลอะไร แย่ด้วยเหตุผลอะไร นี่คือสิ่งที่การนิคมอุตสาหกรรมต้องเอาสิ่งเหล่านั้นมาปรับตัว เพื่อให้เรารองรับได้ กับ อุตสาหกรรมใหม่ๆ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป ในมุมของ การพัฒนาเนี่ย คือโลกยุคใหม่นะคุณจะเห็นว่าสตาร์ทอัพคุณคิดว่า innovation corporate ถูกไหมฮะ ทุกคนมีการ develop สินค้าใหม่ ถามว่าแต่ก่อนเนี่ยทุกคนขายของเหมือนกันเลย แต่มันขายได้เพราะปริมาณคนมันเยอะ ใช่ไหมฮะ แล้วก็ผลิตต้นทุนต่ำ แต่วันนี้ถามว่า เราทุ่มตลาดได้ขนาดนั้นไหมตอนนี้คนเป็นปัจเจกมากนะ คนซื้อมีความเป็นตัวเอง customize นู่นนั่นนี่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันก็ต้องเริ่มมีสังเกตว่า gadget มันเริ่มมาใช่ไหม คนก็เริ่ม develop ความคิด develop พฤติกรรมซื้อนู่นซื้อนี่ในรูปแบบใหม่ มีความ innovative มีความเป็น มีดีไซน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ journey มันกำลังจะเปลี่ยน พอ journey มันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือเรื่องของ innovation ว่าจะทำยังไงให้บริษัท innovation ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับต่างประเทศได้ ประเทศไทยมีการพัฒนาการศึกษาอย่างมากมาย พัฒนาพัฒนาเรื่องของ innovation แต่ที่ผ่านมาเราไป to market ไม่ได้ เราจะจับ innovation เหล่านี้ to market ยังไง เราก็ต้องใช้ กลไกที่ชื่อว่าการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยที่เป็นตัวลิงก์เป็น linkage ระหว่างภาค เอส เอ็ม อี กับภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โดยใช้ไม่ใช่ลิงก์ธรรมดา แต่เป็นการใช้ innovation product เป็นการเอา innovation ในประเทศ drive ขึ้นไปสู่ การจับมือกับต่างประเทศ แล้วก็เราจับมือกับกระทรวงอวจับมือกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพื่อจะเอา product innovation จับมือกับมหาวิทยาลัย ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องลิงก์ให้ได้ ไม่งั้นประเทศไทยก็จะไม่มีจุดแข็งใหม่ แล้วก็ เอส เอ็ม อี ก็กลายเป็น เอส เอ็ม อี ธรรมดา เอส เอ็ม อี ต้องเป็น เอส เอ็ม อี Innovation ซึ่งการนิคมตั้งการให้เป็นแบบนั้น และ support ให้เป็นแบบนั้น คือลองคิดดูฮะว่าคู่แข่งเราเนาะเป็น มาเลเซีย สิงคโปร์ เอาแค่เรื่องคิดวิธีคิดเรื่องคนเราก็รู้สึกว่าโอ้โห ภาคเทคโนโลยีภาค ภาคด้านวิทยาศาสตร์เราสู้ไม่ไหวหรอก ทั้งสิงคโปร์ทั้งมาเลเซีย ทั้งภาษาด้วย นะครับ ถ้าถามว่าเรา เรา positioning ตัวเองได้เราบอกว่าเราไม่ได้ขายถูกอย่าง ในหลายประเทศที่ยังไม่พร้อมถ้าเราเทียบคู่แข่งเนาะ เราจะเห็นเวียดนาม เวียดนามก็มีความการพัฒนาเศรษฐกิจของเขาแต่เขาก็เน้นเหมือนเราเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วแต่เราจะไปอย่างสิงคโปร์อย่างมาเลแล้วก็ลำบาก หรือไปอย่างอินโดนีเซียที่มีทรัพยากรแร่เยอะเราก็อาจจะไปไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหา positioning ตัวเอง โดยการพัฒนากำลังคนเพื่อตอบสนองธุรกิจที่ยังเดินได้ในประเทศ อย่างเช่นเรามีเซมิคอนดักเตอร์เข้ามาบน S curve แต่ทำยังไงให้เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมี supply chain เกี่ยวกับมนุษย์ให้มากที่สุด จาก supply chain นั้น อาร์ แอนด์ ดี ทำให้เกิดในประเทศต่อได้ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนากำลังคน และขณะเดียวกันการนิคมอุตสาหกรรมเองเนี่ยไม่ได้มองเฉพาะการพัฒนาพื้นที่ ประชาชนทั่วไปแต่เราต้องพัฒนาเรื่องของ การ supply คนไปสู่อุตสาหกรรมที่อยู่ในนิคมก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถลดเวลาตรงนี้ไป แล้วก็ให้ทุกคนมาคุยกับเราเนี่ยมันจะทำให้เกิดการ เก็บความต้องการจากผู้ประกอบการมี demand จากผู้ประกอบการแล้วก็เอา demand เหล่านั้นไปบอกกับอวไปตามกำลังคนร่วมกันแล้วเรารู้ด้วยซ้ำว่าโรงงานไหนกำลังจะเปิดวันไหนโรงงานไหนกำลังจะ deploy โรงงานตัวเองวันไหนแล้วก็ต้องการคนแบบไหนซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเราช่วยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้าการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมระหว่างจุดนี้ มันจะทำให้ทุกคนง่ายขึ้น เพราะเราเป็นคนที่เห็น ชัดระบบสร้างคนเนี่ยเป็นระบบของกระทรวงอวแต่คำถามคือการ linkage ระหว่างอวไปสู่ภาคอุตสาหกรรมนี่คือประเด็นที่จะต้องลิงก์ให้ได้ ดีกว่าทุกคนมีเรามีเป็นร้อยมหาลัยสองร้อยมหาลัยแล้วทุกคนวิ่งเข้าบริษัทเดียวท่านนึกถึงความวุ่นวายเนี่ย แล้วเด็กหนึ่งคนอาจจะสมัครแค่สิบบริษัท แล้ว skill ก็ยังไม่ได้อย่างเงี้ยจะเป็นยังไง ในเรื่องของการ integration เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของการใช้ ไอ ที นะครับเข้ามาเนี่ยยังไงแล้วการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นที่จะต้องมารับ บริการประชาชน มารับบริการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยการนิคมก็ได้ลงทุนกับระบบดิจิตอลไปเยอะแล้วแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนไปชัดเจนก็คือเป็น เอ ไอ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะทำยังไงให้ เรามีแพลตฟอร์มที่อำนวยความสะดวกบน บนฐานฐานองค์ประกอบที่เป็นเรียกว่า เอ ไอ เนี่ยเพื่อ serve serve กับธุรกิจเซิร์ฟกับทุกคนเนี่ยเพื่อให้ได้ Data ที่ดีขึ้นได้บริการที่ดีขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นซึ่งอันนี้เป็นคือ basic เลยของ supply chain ของการพัฒนาองค์กรซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราเหยียบเต็มตัว นะครับเพราะว่ามันคือจุดแข็งที่ ที่เราต้องไปให้ได้เพราะว่าพอดีตัวพื้นฐานผมเองก็มาจากดิจิทัล เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็เห็นปัญหาว่าการ develop ดิจิทัลมันต้องพัฒนาคนด้วยพัฒนาแพลตฟอร์มด้วย และสำคัญก็คือใช้ความรู้เทคโนโลยีปัจจุบันอย่าง เอ ไอ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใบอนุญาตต่างๆ ก็ใช้ เอ ไอ ช่วยตรวจก่อน อนาคตการจัดการผังดินที่ดิน การจัดการเรื่องตึกออกแบบตึก ก็อาจจะใช้ เอ ไอ ช่วยตรวจ ทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นหมด นี่คือสิ่งที่เราต้องไปให้ได้ ก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่ง ผมก็เคยเป็นรักษาการที่นี่อยู่นะครับ เราก็เราก็มีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งชื่อว่า Circular Economy นะครับ ตอนนั้นเราก็คิดคือ Circular Economy มันถูกพูดคุยมานานแล้ว แต่เราก็ใช้มาบตาพุด Sandbox เรายกตัวอย่างว่าจะทำยังไงให้มาบตาพุด Sandbox เนี่ยเป็น Eco Town ให้ได้ ทำยังไงก็ได้ให้ Waste เนี่ยอยู่ในพื้นที่ให้มากที่สุด การจัดการอุตสาหกรรม แต่ก่อน Waste มันคือต้นทุนที่เอาออกไป แต่ทำยังไงให้ Waste เนี่ยกลับมากลายเป็น raw mat อยู่ในพื้นที่ตัวเองไม่เกิดการขนย้ายต้องดีไซน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยการนิคมอุตสาหกรรมไม่ใช่แค่ทำ landlord แต่เราจะเป็นการดีไซน์อุตสาหกรรม เราจะเป็นดีไซน์ทำความร่วมมือกับกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อที่จะให้มีการออกแบบใบอนุญาตพร้อมกับดีไซน์นิคม แล้วต้องเห็นหน้าตาผู้ประกอบการที่เราคิดว่าอยากให้เขามา แล้วก็ไปเชิญเขามาไปทำการบ้านให้เขามา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยน journey ตัวหมด เพราะฉะนั้นจะทำให้เราอ่ะเราสามารถดีไซน์และสามารถที่จะคิดในการที่จะทำธุรกิจและส่งเสริมธุรกิจใหม่ๆได้ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราคิดแบบเดิมคือ landlord แล้วก็ให้คนมายากที่จะบริหารในภาพ supply chain แบบใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมต่อ supply chain โดยใช้ ซี อี Circular Economy แล้วก็มองทุกอย่างให้ sustain sustain ไม่ใช่แค่ sustain บนสิ่งแวดล้อม แต่ sustain บน organization sustain ในเรื่องของคน sustain ในเรื่องของความเสี่ยง แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อประเทศไทย ทำเพื่ออุตสาหกรรมไทยที่อย่างยั่งยืน ผมคิดว่าสั้นเนี่ยคงเห็นภาพชัดนะครับ ภาพเรื่องของการปราบปรามเรื่องของการเซตระบบให้นิคมอุตสาหกรรมมีความคิดมีตัวตนแบบใหม่ๆ อันนี้เริ่มทำไม่ยาก คิดว่าเป็นไปได้ แล้วก็ลดขั้นตอน แต่สิ่งที่ยากที่ต้องเป็นระยะกลางระยะยาวคือการทำให้การนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมีกฎหมายที่แข็งแรงขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของการนิคมอุตสาหกรรมเพื่อรองรับเศรษฐกิจใหม่ อุตสาหกรรมใหม่ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆนะครับ แต่ว่าด้วยคำว่า Rapid ที่ผมดีไซน์ไว้เนี่ย ผมก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ มันเป็นเหมือน engine เล็กๆในในหลายๆตัวพอรวมกันแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น process ที่ทำให้เราขยับไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่คิดว่าความสำเร็จของระยะยาวมันจะยากนะครับเพราะว่า ระยะยาวยังไงแล้วการนิคมอุตสาหกรรมต้องเป็นแพลตฟอร์ม ที่ทำให้เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทยเนี่ยที่จะเติบโตอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมคิดว่า คำคำว่านิคมอุตสาหกรรมจะเป็นแบบนี้ให้ได้ ไม่ใช่แค่ทำที่ดิน แต่เป็นการทำธุรกิจ เป็นการส่งเสริมธุรกิจ เป็นการผลักดันเพื่อให้อุตสาหกรรมไทย ได้แข่งขันกับตลาดโลกด้วยความภาคภูมิใจครับ